โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังพันเต
อิมังพันเต
พุทธรูปัง
พุทธรูปัง
สังฆัสสะ
สังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
อายติง
อายติง
สาสนัสสะ
สาสนัสสะ
อติโรจา
อติโรจา
นายะจา
นายะจา
ทาวรายะ
ทาวรายะ
จัสสาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
สังโฆ
สังโฆ
อิมัง
อิมัง
พุทธรูปัง
พุทธรูปัง
ปฏิคันหาโต
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
พระพุทธปฏิมา
พระพุทธปฏิมา
พระพุทธรัตนวิมล
พระพุทธรัตนวิมล
องค์ที่ยี่สิบ
องค์ที่ยี่สิบ
ไว้ณอาวาสแห่งนี้
ไว้ณอาวาสแห่งนี้
เพื่อความรุ่งเรือง
เพื่อความรุ่งเรือง
เพื่อความถาวร
เพื่อความถาวร
แห่งพระศาสนาต่อไป
แห่งพระศาสนาต่อไป
ข้าแต่ท่านผู้เจริญ
ข้าแต่ท่านผู้เจริญ
ขอท่านทั้งหลายจงรับ
ขอท่านทั้งหลายจงรับ
ซึ่งพระพุทธปฏิมานี้
ซึ่งพระพุทธปฏิมานี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
สิ้นกาลนานเทอ
สิ้นกาลนานเทอญ
สา